สวัสดีครับ แฟนๆช่อง ultracomments ทุกท่านนะครับ
โอเคโอเค ซุปตาราคาแพง
อะไรแพง
ซุปตาราคาแพง จบชิงแชมป์โลกแล้วต่ออาชีพที่ไหนเลยวะคะดูดูดูโอ้ เหมือน
น้ำตาจะไหล
ไม่ใช่ ไม่ได้พัก ไม่ได้พักเลยเหมือนกับว่าพอกลับมาแล้วก็ไม่เท่าไหร่ก็ต้อง ไปเล่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
เพจนี้ใช่ไหม
อันนี้ของค่ะของสมาคมใช่ค่ะ
ที่โหลดกระเป๋าเต็มสมา
อ่านั่นไงรอรอเปลี่ยน ผมก็เลย เดินทางเมื่อไหร่รอบ
ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่า
แต่ก็ใกล้ๆเลย
ใช่ใกล้ๆกลับมาก็จะแบบเฮ้ย
เฮ้ย
อาจจะบัฟขอพักหน่อยได้ไหมคะ
เนี่ยอ่าโอเค
อาจจะได้แบบอาจจะแบบบอกเขาตรงๆทางนู้นเลยค่ะเราแบบไม่ได้พักเลย
เขาหมายถึงว่าบอกกับต้นสังกัดไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่เดิม สุดยอดติดตามอยู่นะโอเค บ๊ายบายทำไมไปด้วยกันไม่ใช่
ใช่นี่ไงหนูไม่ได้คุยกับพี่ยุ้ยหนูคุยกับแฟนคลับข้างในเห็นไหม
เขาไม่ เสียใจเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปจัดการที่นู่น โอเคนะคะหลายๆคนเนี่ยหลังจบชิงแชมป์โลกก็จะต้องเปิดลีกอาชีพของตัวเองนะคะโดยเฉพาะ ที่ไปเล่นต่างประเทศนะคะไม่ว่า ญี่ปุ่นอยู่ที่ไหนนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นญี่ปุ่นหมดเลยเนาะเนาะเลยเนาะ
ก็เหมือนที่เดิมกันนะคะ
ที่เดิมกันหมดเลยเนาะ
ญี่ปุ่นแล้วก็ตุรกีค่ะ
อ่าอ่า ใช่ญี่ปุ่นและตุรกี ตุรกีก็ของเพียวของอะไรใช่ไหมอ่า
หญิง
ก็ต้อง แข่งต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับนักกีฬา เอาละค่ะเริ่ม ใกล้หมดแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุพานะคะอีกหนึ่งคนที่เป็น super sub
โอ้โห super sup support support สาย support
support super sub support หลายงานเลยนะคะ วี เอส แอล ด้วยอะไรด้วย
เป็นสาย support ที่ดีค่ะ
เป็นสาย support นะคะ
ใช่
อ่าสุดยอด
สงสารกระเป๋ามาก
สงสารกระเป๋าอ่ะ
พักท่านยี่สิบสี่โลแล้วก็รีบเอาออกอีกโลนึง
อ๋ออ๋อแต่
ก็ให้ได้ยี่สิบสามโลค่ะ
เออใช่แล้วนี่นี่ก็เหมือนพอเราเราแรปแล้วเราก็ได้ชั่งเลย ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไปชั่งตรงนั้นไป
ต้องชั่งนี่ก็คือเหมือนเขาก็เราจะได้เช็คกันได้เลยใช่ไหมเขาก็นั่นให้เราหมด
ใช่ใช่ เพราะว่ากลัวมันเกิน
อืม เอ้ยลุ้นไหมตอนที่แบบเขาจะ เขาจะส่งชื่อเราไม่ส่งชื่อเราเนี่ยเพราะ
อ่า ลุ้นนะคะเพราะว่าแบบแต่ละคนก็แบบโชว์ฝีมือกันแบบโอ้โหอาทิตย์สุดท้ายหืมแล้วซ้อมกับผู้ชายด้วย
ลุ้นเหรอ ใช่ไหม อ่า
ก็แบบว่าแต่ละคนโอ้โหพี่เอพี่วานก็สุดยอดอยู่แล้วก็พี่เอก็สุดยอดคือแบบ หนูก็ คือแบบใครได้ไปก็ไม่เป็นไรค่ะก็เหมือนแบบ
ก็ เออ
เชียร์ยังไงคือถ้าไม่ได้ไปก็เชียร์ถ้าไปเองก็จะทำให้เต็มที่
อ่าสุดยอด
แต่ก็ลุ้นอยู่ว่าก็ก็อยากไปใช่
ก็ลุ้นอยู่เนาะ ใจอยากไปแสดงว่าปีนี้เนี่ยมี วี เอ็น แอล สนามหนึ่ง แล้วก็
แล้วก็ที่โคราช
ที่โคราช
ใช่
แล้วก็มาอันนี้ออกก็โอเคแล้วเนาะ
ใช่ โอเคค่ะ
สำหรับตัวเอง
ใช่
แล้วก็กลับมาแล้วก็เริ่มลีกเลยปะ
ใช่ค่ะน่าจะเริ่มซ้อมเลย
ของไทย อ๋อโอเคก็หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นหมด
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะนะคะ ก็ที่เรารู้จักกันดีนะคะยุพาภูคองพลอยนะคะ
อ๋อยังเหลือ
อ้าวหนูยังไม่เสร็จเลยเหรอคะสวัสดีค่ะ
ยังค่ะ
อ่ะ
หนูตัดสินใจช้าไปนิดนึง
ทำไมว่าจะแรปไม่แรปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่กระเป๋าน้อยไงคะที่แรกหนูแล้วกระเป๋าใหญ่แล้วหนูคิวแรกๆเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ไม่ก็โอเคอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องตามไปโหลดถูกไหม
ใช่ค่ะกำลังจะตามไปอยู่
อืม อ่า
ก็เลยบอกว่าให้พวกพี่รอหนูแป๊บนึงนะ
โอเค นุกนิกนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แฟนๆลุ้นกันอยู่นะคะกับตั๋ว อ๋อจะรวมก่อนอ่ะนุกนิกไปรวมก่อนเปล่า ไม่เป็นไรหรอกพี่ๆฝากกูอยู่ป่ะ
ได้ แต่ว่าหนูจะต้องเอาไปอันนี้
อ๋อ
ขอโทษนะคะ
ก็ นุกนิกนะคะเซตเตอร์ที่ แฟนๆเชียร์กันเยอะเลยนะคะ คุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คุณแม่เนี่ยนอกจากมาส่งน้องๆแล้วก็ยังได้มาส่งหวานใจด้วยนะคะ
จริงๆมาส่งน้องๆอ่า
เชื่อเชื่อเนี่ยเชื่อ
ถ้าไม่ติดท้องเจ็ดเดือนก็ห้ามขึ้นเครื่องบินบินไปเชียร์แล้วเนี่ย
โอ้ แล้ว เอ พี ไม่ได้
อะไรนะ
เอ้ย พี เอ ไม่ได้อันนี้เหรอมีไป
วันนี้ไป
เดี๋ยวตามไป
ส่งเสร็จแล้วก็ไปชลบุรี
เสร็จแล้วก็ไปเลยโอ้โหนี่ก็
เนี่ยงานชุกงานชุก
ก็ใช้ย่อยนะเนี่ย เป็นไงได้ข่าวว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พี่นัทก็จะต้องดูแลน้องๆรุ่นต่อไปเลยใช่ไหมคะเออได้ข่าวมาว่าจะต้องสอนต่อเลย
ใช่ ใช่ก็จะเตรียมเตรียมต้องเตรียมสร้างรุ่น
เตรียมสร้างรุ่น
รุ่นรุ่นเด็กขึ้นมา
สร้างเด็ก
ไลฟ์เหรอหรือว่าวิดีโอ
ไลฟ์ค่ะของสมาคม เหมือนกับเขาเตรียมให้ไปรวมตัวกันแล้วนะคะ
กระเป๋า
เดี๋ยวเราตามน้องๆไปก่อนดีกว่า ช่วงนี้เหมือนกับว่า คนเริ่ม เดินทางไปนอกประเทศ กันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหลายๆประเทศ เปิดกว้างแล้วนะคะเรื่องมาตรการไม่ว่าจะ วัคซีนหรือว่า เอ ที เค เนี่ยเขาผ่อนปรนกันมาเยอะแล้วนะคะ ก็เลย เดินทางกันนะคะ กำลังแรปอยู่อะค่ะ แล้วก็หา น้องคนนึง มาถือกล้อง เห็นอุ้มมา ไม่เหมือนเลยอ่ะ
หมอบอกว่ากล้ามเนื้อเยอะกล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรง
มาก่อนนะ โอ้ยอุ้มอะค่ะ อืม เราถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปเนี้ยน่ะพี่จะส่งมอบอันนี้คืนแล้วอะได้ได้คือพี่ก็พี่ยังไม่ได้อันนี้กระเป๋า
นี่คือเลยนะ ผมส่งมอบคืนค่ะพี่ยุ้ย
เนี่ย
เก่งนะ
ยังอ่ะแล้วนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวรอรอได้ ไปเลย
ไอ้อุ้มมัน
โบนี่
อันนี้ของ ไอ้กู้
นี่เอาโตด้วยเหรอ นี่เอาโตด้วยเหรอ
มี
เจ๊
ลงไว้คลิปงาน ตอนนี้นายกกำลังให้โอวาทนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้ยินนะคะดูดูที่จากอาการแล้ว กำลังให้กำลังใจน้องๆนะคะแล้วก็มุ่งมั่นให้ทำผลงานให้ดีที่สุด รายงานโดยพี่กิฟวิลาวันนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะสวัสดีทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะไม่ทำงานกันใช่ไหมมาส่งน้องๆ ตอนนี้พี่กิฟรับหน้าที่พิธีกรสนามชั่วคราวนะคะพี่ยุ้ยไปโหลดกระเป๋าอยู่นะคะ มีข้อความนี้ไหม มันจะจะอ่านไงเผื่อเขาอ่านเวลา นี่อะไรอ่ะ อ้าวทำไงล่ะทีนี้ เนี่ย ฮะเห็นไหม ขอโทษทุกคนทีนะคะมือใหม่หัดหัดไลฟ์ค่ะ
หายไปแล้ว
อ๋อ
คุณโทรศัพท์ที่ให้พรพัน
มีคนบอกว่าทัดดาวอาบน้ำอยู่ไม่ได้อาบน้ำค่ะทัดดาวอยู่นี้นะคะ อยู่ครบทุกคนนะคะ ดูบรรยากาศแฟนๆค่ะตอนนี้
หาไม่เจอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเดี๋ยวน้องเดินไป
ตอนนี้ท่านนายกสมพรนะคะให้โอวาทน้องๆเสร็จแล้วนะคะ ทางทีมก็จะรวมพลังกันค่ะ อ่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะทุกคน ตอนนี้ น้องๆก็ ถ่ายรูปรวมค่ะเก็บบรรยากาศวันเดินทางไว้นะคะ ทุกคนอย่าห้ามพลาดนะคะแมตช์แรกเราจะแข่งวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะคะ ไทยแลนด์พบกับตุรกี ถ้าสนุกอยู่คนเดียว
มาไลฟ์ให้หน่อย
พี่ยุ้ยกลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ เมื่อกี้พี่ยุ้ยไปโหลดกระเป๋านะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเลยค่ะ ท่านสมพรเอ่อให้โอวาทเหรอหรืออบรมหรือยังไงอ๋อให้โอวาท
ใช่ค่ะให้โอวาทให้โอวาทให้กำลังใจน้องๆ
เรียกให้โอวาทนะคะแต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราเน้นเอ่อเรียกว่าอะไรนะความความเป็นนักกีฬาไทยนะคะเล่นให้สนุกยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ส่วนเป้าหมายเนี่ยเอาจริงนะพี่ยุ้ยว่า สี่ปีที่แล้วเราก็ทำได้ถึงรอบที่สองนะคะ
เราเราทะลุเป้าทะลุเป้า
ทะลุเป้านะคะ
แต่ปีนี้ดูจากเส้นทางแล้วหนทางสวยงามกว่าปีที่เราเยอะ
ทำจริง
ใช่ ดูจากทีมดูจากทีมอ่ะ
พี่ยุ้ย อ่ะดูจากทีมไงแต่ว่า
ใช่ปีที่แล้วสายหนัก
พี่ยุ้ยก็ หนักกว่านี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครั้งที่แล้วใช่ค่ะ รัสเซียอเมริกาไงแต่ก่อนคราวนั้นอ่ะเกาหลีแล้วก็
อ่าอ่าอ่า ใช่
รอบนี้คิดว่าหนทางน้องๆสู้ได้ทุกทีม
สู้ได้ทุกทีมพี่คิดว่างั้น
ใช่ สู้ได้ใช่ค่ะ ประมาณนะคะอันนี้ไปต่างประเทศมา
สวัสดีนะคะตั้งชื่อยังคะ
เจ็ดเดือนแล้วนะ ยัง รอคลอดก่อน
อันนี้ให้ให้ถือเหรอ
อันนี้พี่ประวานนะคะพี่ประวาน
ใช่ค่ะอ่าหลายคนหลาย
เป็นลูกครึ่งค่ะเป็นลูกครึ่งคนนี้เป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะครึ่งอะไรครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งผีครึ่งคน
โอ้ย
เล่นตัวเองไม่เจ็บนะคะพี่พี่วานบอก
โอ้ย ได้เลย
เอาจะถ่ายรูปกับน้องก่อน
อ่ะถ่ายรูปกับน้องก่อนไม่ไม่เคยถ่ายรูปกับน้อง
ไอเพียวอ่ะไม่มีรูปคู่ใครเลยมาส่ง
ไอเพียว เอาดูสิถ่ายรูปคู่น้อง
เออ
ไอโฟนถ่ายด้วย ไอโฟน สี่ Pro Max
โอ้
โบแม็กหนึ่งที
โอ้ย
บี
ขายเก่งอ่ะขายเก่งมาก
พี่ยุ้ยมันถ่ายไม่ได้อะ
อ้าว บอกชื่อแล้วนะถ่ายไม่ได้ไม่ได้นะ เอ้า อีกทีนึงอีกทีนึง
อ๋อมันเป็นมันเป็นแอป
อ่าอ่า
ถึงว่าเราสวยผิดปกติใช้แอป
อีกทีนึง
โอเค
แฟนคลับเยอะค่ะ แฟนคลับเยอะ หลายๆคนนะเขาชอบเล่นกล้องที่มันเป็นแบบคล้ายๆแมนนวลนะคะ เขาจะมีกล้องแบบส่วนตัว อ่าก็ถ้าเมื่อกี้ใครได้ฟังนะคะพี่กิฟบอกว่า ปีนี้เบากว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ จะไปหาน้องๆอย่างเหมียววัชริยาดีไหมคะ ดูนะคะ เจนนั้นนะเขาจะไปเจนนั้นเขาจะไปกันเร็วเลยนะรู้สึกเขาจะรีบเข้าไปกันแล้วนะคะ ก็จริงๆไฟเราก็คือประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ น้องๆเข้าไปก่อนแล้วไม่ทันแล้ว เราต้องคืนอุปกรณ์ทำมาหากินนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ จะให้ เล็กน้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนักกีฬาจะเข้าไปในเกตกันแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ส่งน้องๆไปขึ้นเครื่องในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ สู้ๆนะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องๆบางส่วนก็เข้าเกตไป จะเหลือ แล้วที่อยู่ด้านนอก สู้ๆนะคะเตย คิดท่าเต้นไว้ยังคะคิดท่าเต้นไว้ยังคะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวขอขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยว สมาคมจะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้คุณแม่ ค่ะ
เดินทางก่อนนะคะเอาไม่ใช่คนนี้เดินทาง
ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจด้วยการเยี่ยมชมคลิปดีๆจากช่อง ultracomments ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจแก่นักกีฬาทุกคนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ